ก่อนอื่นเลยค่ะ MAC Love LISA แคมเปญภาพแล้วก็คลิปใหม่น่าจะมาเร็วๆนี้ค่ะ เนื่องจากว่าทาง MAC Cosmetic เอง พี่เขาปล่อยคลิป 3 วิไปเมื่อ 3-4 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ กับเลขปริศนาพาทุกคนขึ้นลิฟต์ไปชั้น 27 ซึ่งแน่นอนว่านี่คือเลขประจำตัวของน้อง LISA ของพวกเราอย่างแน่นอนนะเอาเป็นว่าเร็วๆนี้น่าจะมีเซตภาพสวยๆมาให้แฟนๆได้ชื่นชมกันอีกอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนจะมาเป็นคลิปวิดีโอหรือเปล่ายังไงต้องมารอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มากันที่เพลง MONEY กันหน่อยค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าปังเกินคาดค่ะ แล้วคือยังคงติดชาร์ตเพลงทั่วโลกเรื่อยๆเลยนะ ถ้าใครตามข่าวอยู่จะเห็นว่าถ้า LALISA ได้รับการบันทึกใน Guinness World Record ว่าเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงของศิลปินเดี่ยวที่ทำยอดวิวสูงสุดในประวัติศาสตร์สำหรับ 24 ชั่วโมงแรกแล้ว แต่อีกหนึ่งเพลงค่ะที่ทางค่ายโปรโมทเท่าขี้มด นั่นก็คือเพลง MONEY ที่กระแสค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ จนได้รับความนิยมมากกว่าบนชาร์ตเพลงทั่วโลก โดยเริ่มจากแพลตฟอร์ม Spotify ค่ะ เพลง MONEY ก็ได้อยู่ใน Top 10 นะคะ ของชาร์ตสำคัญที่สุดนั่นก็คือ Top 50 Global มาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเลย ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะสำหรับเพลงของศิลปิน K-POP ที่มักจะติดกันแค่ Top 10 ในช่วงสัปดาห์แรกเท่านั้น แล้วก็ชาร์ตเพลง Official ของประเทศใหญ่ๆทั่วโลกค่ะ น้อง MONEY ก็กำลังไต่อันดับขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เรียกว่ากำลังไปได้สวยเลยทีเดียวทั้งชาร์ตในอเมริกาแล้วก็ประเทศอังกฤษ แล้วก็อีกหลากหลายประเทศทั่วโลกด้วยนะ ล่าสุดคืออยู่ในอันดับที่ 10 นะคะ ในชาร์ต Billboard Global 200 แล้วก็อันดับ 7 ใน Billboard Excluding US ส่วนทาง Official Single Chart Top 100 ของประเทศอังกฤษ ที่อัปเดตไปเมื่อ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย เพลง MONEY ของ LISA ก็ขยับขึ้นมานะคะ อยู่ในอันดับที่ 59 ในการจัดอันดับเพลงที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะก็ถือว่าสุดปังนะคะ เพราะว่าหลังจากปล่อยเพลงมาแล้วเกือบเดือน แต่ว่าน้อง MONEY ยังคงติดชาร์ตเพลงได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ตอนนี้น่าจะกำลังไล่ทุบหลังพี่สาวอย่าง LALISA แล้วนะ เพราะว่า MONEY เนี่ยด้วยเนื้อเพลงที่มันเป็นอิงล้วนด้วยนะคะ กับ beat แล้วก็จังหวะที่ทางฝั่งตะวันตกเขาชอบแนวนี้ จะบอกว่าเฉพาะฝั่งตะวันตกก็ไม่ถูกต้องเสียทีเดียวนะคะ เพราะว่าทางแอดมินก็ชอบ แล้วก็เพื่อนๆแอดหลายคนก็ชอบน้อง MONEY มากๆด้วย ก็เลยถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยค่ะ แม้ว่าจะไร้ซึ่งการโปรโมทเพลงนี้จากทางค่ายเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอเอามาอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย